ใบขึ้นฉ่ายเด้อค่ะ มื้อนี้เฮาสิมาปลูกใบขึ้นฉ่ายกัน ปลูกลงแปลงนี่ล่ะ นำหมู่เพิ่นนี่ล่ะ ในหมู่เพิ่นมีเป็น เขาเอิ้นเซเลอรี่ฝรั่งเด้อค่ะ เป็นใบขึ้นฉ่ายฝรั่งอะ มีอยู่แค่สองต้นเองแหละ เหี่ยวแล้วนำ <laughs> นี่ แล้วก็สิเอากะหล่ำปลียักษ์เฮามาลงนำค่ะ อย่างอื่นเพิ่นสิพอกินแล้ว เพิ่นสิได้ถอนออกแล้วค่ะ <coughs> เฮาก็เอามาแซมเลย ปลูกรอเลย เฮาบ่รอ บ่รอเฮ็ดแปลงใหม่เด้อค่ะ จัดไปเลยเฮา ลุยเลย เดี๋ยวปลูกแล้วจั่งสิหดน้ำ มื้อนี้ต้องได้หดแน่นอน มื้อวานบ่ได้หดเด้อค่ะ มันค่ำก่อน พรวนดินแล้วค่ำก่อนก็เลยบ่ได้หด ปล่อยจั่งซี้เลยบัดนี้ โอ้ สังเกตเด้อค่ะ เวลาเฮาบ่ค่อยหดน้ำผักเฮาน่ะ เวลาเอาไปกินขม บ่ค่อยแซ่บเด้อค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นก็ขยันรดน้ำให้สม่ำเสมอ เพราะว่าพืชเฮาน่ะ จั่งใดเพิ่นก็ต้องการน้ำ ถ้าขาดน้ำมื้อใดก็เบิดสภาพคือกันเด้อค่ะทุกคน นี่ ตรงนี้สิใส่กะหล่ำลงไปจักต้น สิปลูกแบบว่ารวมๆกันไปเด้อค่ะทุกคน เพราะว่าถ้าเฮาปลูกแต่อย่างใดอย่างหนึ่งนี่ ศัตรูพืชมักจะมากลุ่มนะคะ มากวนอะ แต่ถ้าปลูกไว้หลายอย่างอะ รู้สึกว่าซอยได้อยู่เด้ ซอยได้ ซอยได้ อันนี้ก็เพิ่นอยู่ในฮ่มเด้อค่ะ บางเทื่อเอามาออกแดด เพิ่นบ่ฮู้ว่าจะเหี่ยวบ่ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง แต่ว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดให้เพิ่นดินแตกก็น่าจะโอเคอยู่นะ กะหล่ำตัวนี้นะใช้เวลาโดนเด้อค่ะ จั่งสิห่อ โดนบ่โดน แต่ว่าในระหว่างกว่าเพิ่นจะห่อเนี่ย เฮาก็เก็บกินใบเพิ่นไปได้หลายอยู่ค่ะทุกคน เก็บกินแบบว่าได้ตลอดเลยอะ ใบเพิ่นน่ะ ริดใบกินไปเรื่อยๆเลยค่ะทุกคน ก็โอเคอยู่ สำหรับเฮานะ คิดว่าโอเคอยู่ ปลูกสับวางกันไปนี่ล่ะค่ะ เทื่อมีโอกาส <laughs> เทื่อเพิ่นเป็นห่อให้กิน รอบก่อนน่ะเพิ่นจะห่อแล้วก็มีแต่แมงมากิน มีหนอน มีหยังมาแทะไปเบิด ไอ้หอยทากเด้อค่ะทุกคน แทะไปเบิด บ่ทันเพิ่น บ่ทันหอย โอ้โห ฮากบ่ได้ลงหลายเลย ดินใส่ลงไปนำ อันนี้ก็ปลูกใหม่ได้อีก เพิ่นสิบ่ให้เฮาได้กินบ่เนาะ เห็นแล้วก็ดี มาเด้อ ไปปลูกต่อค่ะทุกคน มันยาวไปแล้ว โอเค ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์ให้เฮานำ เดี๋ยวจะไปปลูกต่อค่ะ ไปอีกอยู่นี่ หลายต้นอยู่ ไร่แสนฮักเขมราฐบ้านเฮา ฮักทุกคน บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ